เช้าป้าน้องก็จะกินข้าวประมาณ1 ทัพพีหรือ1 ทัพพีครึ่งนะคะ ไม่ถึง1 ส่วนนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้ ป้าน้องเป็นคนชอบทานผลไม้ค่ะ เช้ามาก็ดื่มน้ำอุ่น ประมาณ2 แก้ว แล้วก็ลงไปเดินเท้าเปล่า ถอดรองเท้าที่สนามหญ้า ดูแลต้นไม้ ออกกำลังกายเพื่อรับวิตามิน ดีค่ะ แคลเซียมกับฟอสฟอรัสจะได้ทำงานได้เต็มที่ วันนี้ป้าน้องอยากกิน ไก่บ้านต้มกับหมูสามชั้นนะคะ ก็จะมีผักด้วย กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ นะคะ มากินข้าวกันกับป้าน้องนะคะ อันนี้ไก่บ้านนะคะ ไก่บ้านเนื้อเขาจะเหนียว ป้าน้องจะกินกระยำหัวปี แล้วก็ ซื้อหมูสามชั้นไว้ เดี๋ยวก็จิ้ม น้ำปลา จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ กินหมูสามชั้นนะคะ ต้มกับไก่บ้านต้มค่ะ แล้วเดี๋ยวสายๆจะยำไก่ทั้งเหนือค่ะ น้ำปลาพริกนะคะ สนใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องค่ะ ไก่บ้านต้ม กับหมูสามชั้น กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ พวงคามที่บ้านบานนะคะ เขาก็อยู่แค่วันสองวันก็เลยเก็บมาจัดค่ะ พวงคามบานนะคะ เขาก็อยู่แค่วันสองวันป้าน้องก็เลย เก็บเข้ามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ไก่บ้าน กับหมูสามชั้นต้มน้ำปลาพริก จิ้มน้ำปลาพริกค่ะ เดี๋ยวป้าน้องจะเอา ช่างเข้ามาจะเอาตู้เข้ามาติดบนนี้แล้วค่ะ มีตู้อยู่แล้วนะคะ จะไม่ซื้อใหม่แล้ว อายุเยอะแล้ว ค่ะ เนี่ย ก็ทำ เวลาเราจะหยิบภาชนะอะไรมา ถ่ายเราก็จะได้ไม่ต้อง เดินไกลค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ติดตู้นะคะ